ไปดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะได้เกิดอุบัติเหตุล้อยางระเบิดของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียระหว่างเครื่องทะยานขึ้นท้องฟ้ามุ่งสู่อินเดีย ส่วนกรณีเรือสำราญล่มในทะเลเกาหลีนั้นขณะนี้ทางด้านอัยการเกาหลีก็ควบคุมตัวกัปตันพร้อมลูกเรือรับทราบข้อกล่าวหาสละเรือและไม่รักษาปกป้องผู้โดยสาร อัยการอาวุโสอันซาดอนได้ตั้งข้อกล่าวหากับลูกเรือเซวอนเพิ่มจากเดิมที่มีเพียงกัปตันเรือและลูกเรือ2คนขณะนี้ได้เพิ่มการตั้งข้อกล่าวหากับวิศวกรอีก1คนที่สละเรือเอาตัวรอดไม่ปกป้องผู้โดยสาร อัยการอาวุโสระบุว่ากำลังขอให้ศาลพิจารณาออกหมายควบคุมตัวผู้ต้องหาเป็นเวลา 48 ชั่วโมงโดยไม่ต้องมีหมายจับอย่างเป็นทางการเพื่อยืดระยะเวลาสืบสวนสอบสวน ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตขณะนี้ยืนยันอยู่ที่ 64 ศพ ผู้สูญหายอีก 238 ราย สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเครื่องบินสายการบินมาเลเซียเที่ยวบิน MH192 ได้เกิดระเบิดขึ้นที่ล้อยางหลังขณะเครื่องบินกำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าสู่บังกาลอประเทศอินเดียพร้อมผู้โดยสารบนเครื่องทั้งหมด 166 คนแต่สามารถกลับลงมายังพื้นดินได้อย่างปลอดภัยที่ท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ชาวมาเลเซียกล่าวว่าได้สังเกตเห็นเศษยางร่วงลงบนพื้นรันเวย์ที่ท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ 16 นาทีให้หลังจากเครื่องบินให้หลังจากที่เครื่องบินยกตัวมุ่งสู่บังกาลอประเทศอินเดีย ซึ่งกัปตันของเครื่องบินโบอิ้ง 737-800 พร้อมผู้โดยสาร 156 คนและลูกเรืออีก 7 คนได้รับการแจ้งเตือนปัญหาที่เกิดขึ้นทันทีและหน่วยดับเพลิงได้เข้ามาช่วยเหลือในสนามบินทำให้เครื่องบินสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย